หั่นพริก อ่อนอะพริกเผ็ดแล้วก็ใช้หอมหัวใหญ่ เติมมะเขือเทศนะคะ วันนี้จะพามาทำผัดกะเพรา เนื้อแพะ ที่นี่จะใช้เนื้อแพะบดแล้วใส่หอมหัวใหญ่ผัดให้ดับกลิ่นคาวของเนื้อก่อนนะคะผัดให้เหลืองก่อน แล้วก็ใส่กระเทียมลักษณะผัดคล้ายๆผัดกะเพราบ้านเรา แต่จะเติมเพิ่ม เรียกว่าเนื้อ อืม ถั่วเหลือง ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองสำเร็จรูปผสมลงไปคล้ายๆคล้ายๆผัดกะเพราเจ ที่คนไทยทานกันนะคะ ผัดเนื้อให้เหลือง แล้วปรุงรส ใส่เครื่องปรุงใส่ ก่อนหน้านี้ใส่น้ำมันไปแล้วเล็กน้อย ต่อไปใส่มะเขือเทศ พริกที่เราหั่นไปแล้ว ปรุงรสด้วย ซอสถั่วเหลือง เติมเครื่องปรุงรสเล็กน้อยค่ะ วันนี้ทำปริมาณมากหน่อยเพราะว่า แฟนจะเอาไปให้เพื่อน ด้วยแล้วก็ทานพร้อมกันที่บ้านด้วย เดี๋ยวตอนท้ายมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมหัวใหญ่ซอยไปอีก เล็กน้อย คนให้เข้ากัน ก็พร้อมด้วยใบสะระแหน่ ใบมิ้นท์อบแห้ง ไม่ได้อบแห้งตากแห้ง แทนใบกะเพรา เพราะว่าที่นี่ไม่มีกะเพราเลยใช้ ใบมิ้นท์แทน เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพรา ของเรา แล้ว เพิ่มความอร่อยด้วย ถั่วลิสง คั่ว พร้อมด้วยความเผ็ด พริกบ้านเราพริกพริกพริกแดงจินดาคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความแซ่บ ค่ะ สูตรนี้ถ้าใครต้องการนำไปปรับใช้ปรับทานที่บ้าน อร่อยแน่ค่ะ วันนี้ เรียบร้อยแล้ว บ๊ายบาย